กินข้าวนะครับผม มื้อค่ำนะครับผม น้ำตกหมู ข้าวเหนียว ผัก ขนม ขนมครับ งวดนี้เราจะเป็นเจ้าสัวกันนะครับทุกคน ที่รักซื้อให้ ถ้าไม่ซื้อ ถ้าไม่เอามากินนี่โกรธอีก บอกว่าจะให้ก็ไม่กล้าให้ แล้วก็ว่าอีก ไม่ค่อยอยากได้นะครับ บางสิ่งบางอย่างหากินเองได้ครับ โดยเฉพาะของกิน อยู่กับใครมีความสุขก็อยู่ไปนะครับผม อยู่กับใครก็มีความสุขก็อยู่กับคนนั้นนะครับ เคยคิดว่าเรามีค่า เห็นเราเป็นคนสำคัญ คิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็อยู่กับคนนั้นนะครับ อย่าอยู่กับคนไม่เห็นค่า ทำดีก็ไม่ได้นี่ ทำดีก็ไม่เห็น พอทำชั่วทำผิดพลาดก็ซ้ำเติมแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ผิดพลาดก็ไม่ใช่ว่าจะผิดพลาดครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามนะ มีครั้ง 1 ถึง 10 ก็ไม่ไหวนะฮะ แต่อย่าผิดพลาดบ่อยนะฮะ ชีวิตไม่ดีผิดพลาดบ่อย โดยเฉพาะชีวิตความรักหรือว่า มีสามีภรรยา เป็นแฟนกันคบกันผิดพลาดบ่อยๆซ้ำๆก็เริ่มต้นใหม่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ดีสำหรับคนที่มีต้นทุนนะ รักสนุกสนาน แต่สำหรับคนที่ว่าไม่มีต้นทุนผิดพลาดบ่อยก็ไม่ดีนะฮะ เพราะว่าการที่กว่าจะล้มผิดพลาดแล้วลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งเนี่ยต้องใช้เวลา ใช้เวลาอย่างเดียวไม่ได้ฮะ ต้องใช้เงินด้วยเยียวยาทุกสิ่ง ใช้เงินใช้กำลังใจของตัวเอง หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง อยู่กรุงเทพอะน้ำก็ต้องซื้อนะ ไม่ซื้อต้องกดตู้เอาก็ต้องใช้ตังค์นะฮะ อาหารแบบนี้ก็ต้องซื้อนะหาตังค์ซื้อนะฮะ ถ้าอยู่บ้านนอกนี่มีที่ดินก็ปลูกผักกินเองได้ก็ดีไปครับ มีที่ดินปลูกผักกินเองทำเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไข่เอาที่มันไม่ยากมันไม่ลำบากเกินตัวครับ ถ้าอยู่ใกล้คลองนี่ยิ่งสบายใหญ่ใกล้คลองใกล้แม่น้ำหาปลาหาหอยหากุ้งอะไรได้ หาอาหารในคลองได้ผักบุ้งผักตบผักน้ำหากินได้ ในกรุงเทพนี่ทุกอย่างต้องเป็นเงินนะ อยู่ใกล้คลองใกล้ทะเลนี่ก็ รู้จักทำมาหากินก็ไม่อดตายครับ แต่ถ้าอยู่ใกล้สิ่งอุดมสมบูรณ์ที่ไม่ทำมาหากินไม่หาไม่กินก็อดตายเหมือนกันนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ